ตลาด Food Delivery มันก็เป็นตลาดที่ในประเทศไทยนี่ถือว่าแข่งขันสูงอันดับต้นๆของโลก มี player อย่างน้อย 5-6 player ในประเทศไทย
ใช่
goal ที่ผ่านไปแล้วคือ Unicorn ถ้าเกิดว่าตอนนี้ goal ถัดไปน่าจะเป็น IPO อันนี้คือเป้าที่แบบเรียกว่าไม่ไกลมากนะอาจจะ 2-3 ปีข้างหน้านะ
ค่ะ ถ้าไม่มี LINE MAN Wongnai คุณยอดจะทำอะไรคะ สวัสดีค่ะคุณยอด
สวัสดีครับพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ ก็จริงๆ ไม่ได้เจอคุณยอดเลย จริงๆ เราโฉบไปโฉบมากันแบบหลายรอบมาก
ใช่
แต่ยังไม่เคยแบบ
ครับ
sit down หรือนั่งคุยกันจริงจัง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับยูนิคอร์นรายล่าสุดของประเทศไทยเก่งมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ธุรกิจของวงในเนี่ยคือเริ่มมายังไงอะคะ
ตั้งแต่ประมาณสัก 12 ปีที่แล้วนะครับ เริ่มก่อตั้งวงในขึ้นมากับเพื่อนอีก 3 คนเนาะก็เป็น co-founder กัน
อืม
แล้วจริงๆ
ค่ะ
เพื่อน 3 คนทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่บริษัทเนี่ยแหละครับ ก็เป็น CTO บ้างเป็น Product Team บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ตอนนั้นเริ่มต้นก็เป็นเว็บไซต์รีวิวร้านอาหารก่อน
ค่ะ
ระบบรีวิวร้านอาหารโดยจากผู้ใช้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เริ่มมีแล้วในต่างประเทศค่อนข้างหลายประเทศเลย
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็มี Tabelog อเมริกาก็มี Yelp
อืม
แล้วก็ทั่วโลกก็จะมี TripAdvisor อะไรอย่างเงี้ยนะพอเราเห็นโมเดลธุรกิจอย่างนี้ปุ๊บเราก็เอ้ยทำไมเมืองไทยไม่มีบ้าง
อืม อืม
ตอนนั้นก็มีเว็บรีวิวร้านอาหารอยู่บ้าง แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบ editor เขียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โอเค
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ครอบคลุมทั้งประเทศไทย คิดว่าเราน่าจะมี database ร้านอาหาร มีรีวิวที่มาจากผู้ใช้ที่ไปกินจริง เราก็คิดว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่
วันนั้นคุณยอด think big เลยป่าว่าเฮ้ยถ้าทำทั้งทีนี่คือประเทศไทยจะต้องมีวงในสติกเกอร์ติดอยู่
ค่อนข้างจะมีความฝันระดับนั้น เพราะว่า
ว้าว
ตอนที่ไปชวนเพื่อนมาก็จำได้บอกว่าเรามาเปลี่ยนแปลงอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยกันเถอะ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าการที่เราเอาเว็บไซต์ user generated content ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าจะมีคนใช้เยอะ แล้วมันน่าจะเปลี่ยนแปลงอินเทอร์เน็ต
อืม
industry ในประเทศไทยไปได้ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้น vision ที่ใหญ่ผมว่าก็สำคัญเหมือนกันทำมาสักประมาณ 3-4 ปีก็เริ่ม raise fund แล้วก็ขยายไปในโดเมนอื่นๆ เช่น beauty ขยายไปเป็น
ค่ะ
POS ด้วยให้กับร้านอาหารสักประมาณปี
อ่า
2016 ก็เริ่มทำ partner กับ LINE MAN ทำ Food Delivery นะครับ
ค่ะ
โดยที่ LINE MAN ก็เข้ามาชวนแหละว่าแบบเขาจะทำ Food Delivery นะ มาทำด้วยกันไหม ตอนนั้นวงในก็มีร้านอาหาร อยู่ใน database เยอะมากแล้ว มีสัก 200,000 ร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกโอเคร่วมกันเลยนะครับ
อืมเยอะ ค่ะ
ก็ยินดีทำงานร่วมกันประมาณสักปี 2016 ได้นะ แล้วก็ทำงานร่วมกันมาสัก 2-3 ปี Line ก็เริ่มมาลงทุนในเรา กลายเป็นผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเป็นการมั่นกันก่อน
ค่ะ
2020 นะ2ปีที่แล้วก็เลยโอเค เริ่มคุยกันว่ามารวมกันดีกว่า เพราะว่าการแข่งขันใน Food Delivery มันค่อนข้างสูง ตลาดมันโตค่อนข้างเร็ว แล้วเราเป็น partner มันก็ทำงานด้วยกันได้แหละ แต่ว่ามันอาจจะวิ่งได้ไม่เร็วพอ
อืม
ทีมวงในเข้าไปช่วยบริหารด้วยเนี่ยมันน่าจะทำให้ความสามารถในการแข่งขันเพิ่ม แล้วก็สามารถที่จะแข่งกับคู่แข่งได้ LINE MAN ก็เลย spin off ออกมารวมกับวงในกลายเป็น LINE MAN วงใน
ค่ะ
แล้วก็ทีมบริหารก็รวมกัน ก็เป็นผมแล้วก็
ค่ะ
co-founder แล้วก็ฝั่งทีม LINE MAN ก็จะมีผู้บริหารมาด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เลยทำกันมาสักประมาณ
ค่ะ
2 ปี
ค่ะ
นะตอนนั้น Food Delivery ก็โตขึ้นเยอะเลยเพราะว่าโควิดด้วยอะไรด้วยนะแล้วก็เราเองก็
อืม
gain market share ได้พอสมควร รอบล่าสุดก็เลย raise จาก GIC ขึ้นมา
ค่ะ
265 ล้านเหรียญ
ตอนนั้นน่ะเส้นทางความสำเร็จหรือความท้าทายเป็นยังไงบ้างที่เราต้องเจอ
มีความท้าทายเยอะเลยนะก็จริงๆ
ค่ะ
ความท้าทายหลักๆ มันมาจากเรื่องของตลาดแหละ 2 ปีเราโตขึ้นประมาณ 15 เท่า เพราะฉะนั้นคือทุกๆ
ว้าว
เดือนคือแทบจะโตขึ้นหลาย 10%หรือบางเดือนโตขึ้นเกือบเกือบเท่าหนึ่งอะไรเงี้ย operation เอยทีมงานเอยก็ต้องขยายอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่พ้นเรื่องของการแข่งขัน เพราะว่า
ค่ะ
ตลาด Food Delivery มันก็เป็นตลาดที่ในประเทศไทยนี่ถือว่าแข่งขันสูง อันดับต้นๆของโลก มี player เยอะมากเลย อย่างน้อย 5-6 player ในประเทศไทยความกดดันตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่เราจะต้องพบเจอในทุกๆวันนะบางคนมักจะถามถึงเรื่อง
ใช่
internal challenge ว่าแล้วการควบรวมกิจการเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
ผมกลับรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราให้คะแนนทีมงานแล้วให้คะแนนตัวเองเนี่ย9เต็ม 10 เลยด้วยซ้ำค่อนข้างมี synergy สูง แล้วก็ culture มีความคล้ายกัน แล้วก็เรื่องคนก็สามารถที่จะรวมกัน แล้วก็สามารถที่จะทำผลงานได้ทันที ผมก็อันนี้ยกประโยชน์ให้กับทั้งทีมงาน LINE MAN แล้วก็ทีมงานวงในที่พอมารวมกันปุ๊บก็รู้สึกว่าเออมัน blend เข้ากันได้เป็นอย่างดี
แล้วอย่างนี้เงินที่ได้มาเนี่ยคุณยอดมีแผนที่จะลงทุนใน part ของ LINE MAN Wongnai บ้างอะคะ
ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะ คือสุดท้ายไอตัว Service ของเราเนี่ยที่ทุกคนใช้อยู่เนี่ยมันต้องการข้างหลังมันเป็น
ค่ะ
Product และ Tech ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น User Application ตัว POS ตัว Rider Application จริง
อืม
ๆ ก็คือข้างหลังนี่มันก็จะมีเทคโนโลยีที่ต้อง develop เยอะเลยโดยเฉพาะฝั่ง Rider นะ
อื ม
ฝั่ง Rider นี่อัลกอริทึมต่างๆ
ค่ะ
ในการ assign ในการ routing ต่างๆ อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็น deep tech พอสมควร เพราะฉะนั้นคือการลงทุนในฝั่งเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเวลาเราแข่งกับคู่แข่งคนรายอื่นๆเนี่ยคู่แข่งรายอื่นๆก็จะมีเทคโนโลยีที่ระดับโลกนะแต่เราก็อาจจะมี
ค่ะ
engineer เป็นพันๆคน เรามี engineer แค่หลักร้อยคน เราก็ต้องเสริมตรงนั้นเข้าไปอีกนะ Product Team Engineering Team ตรงนี้เราต้องเสริมเข้าไปเยอะพอสมควร เพื่อทำให้ Product และ Service ของเราดีขึ้นเพราะนั่นคืออาวุธหลักของเราที่ใช้ในการแข่งขันนะข้อ
ค่ะ
2 ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของ new initiative นะ on demand service เรื่องของ food delivery e-commerce smart business พวกนี้คือเป็นจุดที่มันยังมีจุดที่ยังต้องทำอีกเยอะ ยังมี service ที่อาจจะเหมาะกับคนไทยที่เราจะต้องทำเพิ่ม
ค่ะ
service บริการใหม่ๆ ก็เป็นจุดที่เราต้องเตรียมทุนไว้เพื่อ launch ตรงนั้นเหมือนกัน แล้วก็ผมว่าอย่างสุดท้ายคงเป็นเรื่องของ market share แหละว่าแบบโอเค
ค่ะ
ในการที่เราจะแข่งขันในตลาดนี้มันก็ต้องใช้เงินทุนก็มีส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้ใน operation ทุกๆ วันอยู่แล้ว
กลยุทธ์ของคุณยอดทำยังไงคะให้วงในหรือว่า LINE MAN Wongnai เนี่ยพลิกจากขาดทุนมาเป็นกำไร
ณวันนี้ต้องบอกว่าเราพัฒนามาเยอะมากจากเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วถึงแม้เรายังไม่ break even
อืม
แต่ว่าเราพัฒนา profitability ขึ้นมาใกล้มากๆละเราก็ดีขึ้นจากสมัยก่อนเยอะมาก
ค่ะ
ทุกๆ เดือนที่ผ่านไปเราก็พัฒนาทุกๆ เดือนเลยนะก็แทบจะเป็น curve ที่ค่อนข้างน่าสนใจ เราสามารถ turn profit ได้ไหม เราสามารถ turn profit ได้ เดือนหน้าก็ยังได้
อืม
แต่ว่าโอเคแน่นอนว่านั่นหมายความว่าเราต้องลดเรื่องของ investment ลง เราอาจจะต้อง sacrifice growth บางส่วนนู่นนี่นั่น
ค่ะ
นั่นคือเราต้องหา balance ที่เหมาะสมว่าเมื่อไหร่เราจะหา balance ระหว่าง growth กับ profitability ได้
อืม
break even เมื่อ market share ประมาณเท่านี้ หรือว่าเมื่อตลาดเป็นแบบนี้เราสามารถ break even ได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะนั้นคือมันเป็น
ค่ะ
process ผมว่ามันอาจจะไม่ได้มีอย่างเดียวที่เราทำแล้วก็ทำให้ turn profit ได้ แต่ทุกๆ อย่างที่เราทำในทุกๆวัน การ optimize spending การ optimize algorithm ต่างๆ การ segment user ให้ดีขึ้น การหาร้านค้าและ match ร้านค้าที่ถูกต้องที่ profitable เข้ากับ user ที่ profitable พวกนี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่เราทำตลอดในทุกวัน
อืม ค่ะ
เพื่อทำให้ profitability มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นคือผมไม่ได้กังวลมากจนเกินไปว่าเราจะไม่มีวัน make profit มันอยู่ที่เวลาว่าโอเคเราจะ
อืม
make profit ปีนี้หรือปีหน้าหรือปีถัดไปนะครับแล้วก็ตลาดมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
เพราะว่าถ้าตลาดมันค่อนข้าง crazy เนี่ยมันก็จะ make profit ยากนิดนึง แต่ถ้าตลาดมันค่อนข้างที่จะเซ็ตตัวไม่มีผู้เล่นใหม่เข้ามาเพิ่ม อาจจะมีผู้เล่นเก่าอ่ะบางคนออกไป มันก็จะ road to profitability มันก็จะสั้นลงนะมันคือมันขึ้นอยู่กับเราที่เราทำในทุกๆวัน และขึ้นอยู่กับตลาดด้วยว่าเป็นยังไง
ตุ๊กชอบข้อนี้มากเลยอ่ะเพราะว่าคุณยอดจริงๆก็ไม่ได้ตอบคำถามตุ๊กตรงๆเนอะว่าเราจะแบบ turn จากขาดทุนไปเป็นกำไรยังไงแต่มองว่า
อืม
profit มันออกมาในทางอื่นได้ด้วยที่มันอาจจะแบบว่าค่อนข้างระยะยาวอ่ะเออคือจะไม่ใช่ว่าฉันจะต้องตั้งเป้าว่าปีนี้ต้อง
อืม
profit เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วการที่เรา develop หรือทำอะไรที่แบบให้ user experience มันดีให้รอบตัวเรามันดี
อืม
มันก็คือ profit อย่างหนึ่ง
สุดท้าย profit มันก็จะออกมาจากตรงนั้นเองฮะคือถ้าเรา
อืม
optimize ในทุกๆ ส่วนในทุกๆวัน ผมว่ามันก็ profit เราจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มันก็อยู่ที่ choice ของเราว่าเราอยากจะ turn profit นะปีไหน เป็นเรื่องราวคล้ายๆกับ tech company อื่นๆ อย่างเช่น Facebook กว่าเขาจะ turn profit ก็นานนะ
ค่ะ
Amazon กว่าเขาจะ turn profit ก็นาน
ค่ะ
ถามว่าเขา turn profit ก่อนหน้านั้นได้ไหม เขาทำได้ แต่เขาอาจจะไม่ทำเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันคุ้มกว่าถ้าเขา invest ใน growth นะวันนี้
ก็อันนี้อาจจะเป็นที่มาของหลายๆ Tech Startup หรือว่า Tech Company ที่หลายๆคนมองที่ value ก่อนหรือเปล่า มันมีคำถามที่รอบตัวตุ๊กเนาะบางคนไม่ได้อยู่ในสาย Startup ไม่ได้อยู่ในสายธุรกิจ บอกเฮ้ยเนี่ยเพิ่งรู้ว่าอันนี้ทำมาตั้งนานไม่เคยกำไรเลยหรือขาดทุนมาเป็นร้อยล้านพันล้านมาตลอดเขาอยู่กันได้ยังไง
อืม อืม
อันนี้คุณยอดมองว่ายังไงคะว่า Startup หรือว่า Tech Company เนี่ยมันต้องเริ่มที่ value ก่อนแล้วค่อย profit หรือว่ายังไงอะคะ
ผมว่ามันมีหลาย segment ของตลาดของธุรกิจในแม้กระทั่งกับใน tech เอง แล้วก็มีหลาย appetite ของ investor
อืม
นะครับแต่มันก็เป็นสเปกตรัมของธุรกิจ tech
ค่ะ
คือมันก็มีธุรกิจ tech ที่ต้อง invest เยอะก่อน และขาดทุนเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะ make profit ได้
อืม
ในตระกูลนี้ก็อย่างเช่น e-commerce แม้กระทั่ง food delivery เองก็ด้วย
อืม
ธุรกิจที่มัน B2C ดีลกับคนเป็นล้านล้านสิบสิบล้านเป็นร้อยล้านคน
อืม
มักจะใช้เวลาในการ turn profit นานกว่า เพราะว่าตลาดมันใช้เวลานานในการ penetrate มันต้อง
ค่ะ
penetrate คน population เยอะมาก revenue ที่ได้เนี่ยมักจะไม่ได้จาก user โดยตรง มักจะได้จากอย่างอื่น เช่น advertiser จากอย่างของเราจากร้านอาหารจากอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันใช้เวลากว่าที่จะ make revenue แล้วก็ profit ได้
เป้าหมายสูงสุดของคุณยอดที่อยากเห็น LINE MAN Wongnai ในอนาคต
goal ที่ผ่านไปแล้วคือ Unicorn ถ้าเกิดว่าตอนนี้ goal ถัดไปน่าจะเป็น IPO
โอเค
แต่การ IPO ให้ได้มันก็หมายความว่าไอ้ข้างในมันต้องดีด้วยฮะ
ค่ะ
profitability ต้องมี market share ต้องแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
value ที่เราสร้างให้กับคนที่อยู่ใน ecosystem ต้องเยอะ คนต้องชอบ rider ต้องชอบ ร้านอาหารต้องชอบ เขาต้องมีรายได้มากพอจาก LINE MAN Wongnai เขาถึงจะให้ market share เรา อันนี้คือเป้าที่แบบเรียกว่าไม่ไกลมากนะอาจจะ 2-3 ปีข้างหน้านะ
ค่ะ
long term สุดๆ เลยเนี่ย เราก็อยากเป็นบริษัท tech อันดับหนึ่งในไทยอยู่ใน
ค่ะ
Set 50 อาจจะเป็น top 10 companies in Thailand คือถ้าเกิดว่านึกถึงเมืองไทยคิดถึงบริษัท tech ต้องคิดถึงเราก่อน
ทีนี้ถามเรื่อง Tech Industry บ้างในฐานะยูนิคอร์นคนล่าสุดหรือว่ารายล่าสุดของไทยมีมุมมองต่อ Tech Company ในวันนี้ยังไงบ้างอะคะ
ณตอนนี้คิดว่า มันอาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่ใช่ช่วง peak แล้วล่ะ
อืม
มันน่าจะเลยช่วง peak ไปละ
ค่ะ
มันมีเรื่องของโควิดใช่ไหมทำให้
อืม
fund flow มันหายไปเยอะพอสมควรนะ กลายเป็นว่าเขาอะไปเจอทางใหม่ๆ เขาไม่ได้ตาย เขาเปลี่ยนตัวเองไปเป็น
อืม
SME ไปเป็น Tech Company ไปเป็นบริษัทที่ profitable อาจจะไม่ได้ทำสิ่งเดิม แต่ใช้ทีมงานเดิมใช้
อา
ability ที่เรียนรู้มาในการทำ
ค่ะ
product อื่นที่มันเหมาะสมกับประเทศเรามากขึ้น กลายเป็นว่ามันก็เป็นระบบคัดกรองทางธรรมชาติที่กลายว่าตอนนี้บริษัทที่เหลืออยู่ก็เป็นบริษัทชั้นดีค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาเองก็ survive ด้วย ability ของเขานะ มันอาจจะไม่ได้ง่ายที่จะเจอบริษัทที่มัน fast growing the next unicorn สิ่งที่คนไทยทำได้ดีอาจจะเป็น tech startup ในระดับเล็กลงมาหน่อยที่ profitable ได้และโฟกัสใน
ค่ะ
B2B ฝั่ง B2B ฝั่งที่มีกำลังซื้อในประเทศอย่างแท้จริง อันนี้อาจจะเป็นจุดที่เป็น next frontier ของบริษัท tech ในประเทศไทย
ถ้าอย่างนั้นขอคำแนะนำจากคุณยอดนิดนึงว่าถ้าอย่างของ Tech Startup ยังอยู่หรือว่ากำลังปั้นตัวเองอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้เขาสเกลได้ระยะยาวหรือมีกำไรได้เนี่ยอยากจะแนะนำเขายังไงคะ
เพราะตอนนี้มันก็อาจจะมี 2 ทางเลือกหลักๆนะคือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณมี
ค่ะ
deep technology มีของที่มันใหม่จริง ๆ มี new opportunity อ่ะ
อา
ที่คนอื่นอาจจะยังมองไม่เห็น คุณก็
ค่ะ
ไประดับโลกเลย เช่นถ้าเกิดว่าคุณมี AI สักตัวหนึ่งที่
อืม
มันคิดว่ามัน work มากๆ คุณก็ควรจะไป target ระดับโลกตั้งแต่ต้น อันนี้คือทางที่
ค่ะ
1 แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นแบบนั้น คุณเป็นมี tech ระดับหนึ่ง แต่ว่าคุณมี operation ที่ดี ก็อาจจะเป็น
อืม
มาทำธุรกิจในประเทศไทยที่เป็นคล้ายๆกับเป็น tech company ที่ไม่จำเป็นต้องเป็น startup ที่แบบ profitable
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงบริษัทได้ในระยะยาว ก็คือ B2B ฝั่งทำ SaaS ทำซอฟต์แวร์ทำธุรกิจฝั่ง B2B อันนี้อยู่ได้แน่ในประเทศไทย
ตุ๊กอยากรู้เรื่องวิธีการทำงานของคุณยอดบ้างนะคะ
ได้เลยครับ
สไตล์ของคุณยอดทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่อนข้างทำงานเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ productive ในเรื่องของการใช้เวลา แล้วก็เรื่องที่ 2 คือน่าจะเป็นเรื่องของ decision making ก็คือค่อนข้างจะเด็ดขาด ก็เป็นคนที่ชอบตัดสินใจมากกว่าไม่ชอบตัดสินใจหมายถึงว่าถ้ามี issue อะไรก็จะใช้เวลาในการตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วตัดสินใจปุ๊บก็ move on
แล้วคุณยอดมีวิธีจัดการพวก priority ยังไงคะมองเห็นอะไรเป็น priority หลักๆแล้วก็มองยังไงจัดการมันยังไง
เรา real time
อืม
เป็นคน real time มาก คือ to do list ของผมนี่สั้นมาก
ค่ะ
แล้วก็ shuffle อยู่ตลอดเวลา ก็เลยเป็นคนที่เปิดรับ issue ใหม่ตลอด แล้วก็ reprioritize real time แล้วก็ถ้ามันด่วนก็คือ raise ขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย
อืม
มีเรื่องนี้นะ ทุกคนรู้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ 1 2 3 4 เลยว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำ1
อา
2 3 4 คือ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราฝึกมาเป็น 10 ปี มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเป็นคนไม่ยึดติดเลยอ่ะ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่ zero inbox อยู่แล้ว
อืม
zero slack อยู่แล้ว คือหมายถึงว่า inbox ผมเคลียร์ทุกวัน slack ผมเคลียร์ เป็นสิ่งที่น่าจะ define ตัวเองได้ค่อนข้างชัดหน่อย ที่ผมทำบ่อยมากก็คือ reorg ผมก็เป็นคนที่คิดว่า organization เป็นสิ่งมีชีวิต มันต้อง evolve ไปเรื่อยๆ
เป้าหมายชีวิตล่ะคะคุณยอดมองไว้ยังไงแล้ววันนี้ถึงไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าผมก็คงอยากจะนำพาบริษัทนี้ไปให้สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะก็อยากจะเป็น inspiration ให้กับบริษัทเทครุ่นหลังๆ
อืม
อยากที่จะให้มีบริษัท เทคที่เป็น made in Thailand มากขึ้นมากกว่านี้นะ ผมคิดว่ามันก็ long term มันก็คงช่วยแหละ เรื่องของการสร้างอาชีพ เรื่องของการ keep data ไว้ในประเทศ หรือว่าเรื่องของการสร้างมูลค่า GDP ในประเทศไทย การใช้จ่ายในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงช่วยแหละ น่าจะเป็นเป้าหมายของเราที่สำคัญ
ค่ะ ทีนี้คำถามสุดท้ายถ้าไม่มี LINE MAN Wongnai คุณยอดจะทำอะไรคะ
Most likely ก็น่าทำ tech startup อื่นอยู่
ก็ยังคงเลือกทำ
น่าจะเป็นสิ่งนั้น แล้วก็ถ้า choice รองลงมาก็อาจจะเป็นแบบ เป็น executive อยู่ที่บริษัทใหญ่สักบริษัทหนึ่ง
อืม
ก็อาจจะเป็นอีกชีวิตหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่คิดว่าโอกาสได้อยู่ที่
ค่ะ
tech startup มากกว่า
อืมก็แสดงว่าเราชอบที่จะปั้นหรือปลุกปั้นหรือ
ใช่
initiate something ออกมาใหม่ๆต้องขอบคุณคุณยอดมากๆเลยที่ให้เกียรติเรานะคะ
ใช่ ครับ ครับผม ได้
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ